สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้หนิงก็มารีวิวนะคะ คอลลาเจนอิเล็กเชียนะคะ ดื่มง่ายนะคะ ดื่มง่าย กล่องก็น่ารักนะคะ เปิดแบบนี้นะคะ 1 กล่องนะคะ มี 10 ขวดนะคะ ดื่มได้ 10 วันนะคะ เนี่ยแพคเกจจิ้งนะคะ แล้วก็มีที่กันแตกนะคะ เราก็เอาออกมา 1 ขวดนะคะ เนี่ย สีสันสวยงามนะคะ ดื่มง่าย แค่นี้นะคะ ดื่มตอนท้องว่างนะคะ ก็จะทำให้คุณนะคะ อร่อยมากนะคะ หวานนะไม่หวานเปรี้ยวนิดนะคะ ดื่มง่ายนะคะ เปรี้ยวหวานอมหวานนะคะ ดื่มง่ายนะคะทำจากผลไม้นะคะ ว่านหางจระเข้นะคะ แล้วก็ปลาทะเลนะคะ อร่อยนะคะ ดื่มง่ายนะคะ ไม่เฟื่อนไม่คาวนะคะ อร่อย เหมือนดื่มน้ำผลไม้นะคะ แต่ไม่มีน้ำตาลนะคะ ทานแล้วทำให้ผิวใสสดใสออร่านะคะ